บทเรียนออนไลน์ หน่วย ปลอดภัยไว้ก่อน ระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนวัดบางบอนเพ็งจันแต้อุปถัมภ์ สำนักงานเขตบางบอน กรุงเทพมหานคร สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้คือ อันตรายจากการเล่นที่บ้าน อันตรายจากการเล่นที่โรงเรียน ความปลอดภัยในการใช้ยาค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ เรื่องที่หนึ่ง อันตรายจากการเล่นที่บ้าน ถ้าหากเด็กๆเล่นอยู่บนเก้าอี้นะคะ ไม่กระโดดบนเก้าอี้นะคะ เพราะอาจจะทำให้เด็กๆตกลงมาแขนหักขาหักและหัวแตกได้ค่ะ สอง ไม่นำน้ำยาต่างๆมาทานเองนะคะเด็กๆ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าน้ำยานั้นเป็นน้ำยาอะไร อาจจะทำให้เด็กๆปวดท้องและอาเจียนได้ค่ะ สาม ไม่เล่นเครื่องซักผ้าของคุณแม่นะคะ เพราะว่าหากคุณแม่ยังเสียบปลั๊กไว้ อาจจะเป็นอย่างในภาพนะคะเด็กๆ สี่ หากเด็กๆเล่นอยู่ ไม่นำของเล่นหรือเงินเหรียญไปหยอดในปลั๊กไฟนะคะ อาจจะทำให้เด็กๆโดนไฟดูดได้ค่ะ ห้า ไม่นำคัตเติ้ลบัดมาแหย่มาแคะหูเล่นนะคะเด็กๆ เพราะอาจจะทำให้ปวดหูได้ค่ะ ถึงขั้นเลือดออกเลยนะคะเด็กๆ หก ถ้าหากเด็กๆเห็นของเล่นที่เป็นชิ้นเล็กๆ อย่านำมาใส่หูนะคะ อาจจะเข้าไปลึกทำให้เราปวดหูได้เลยค่ะ เจ็ด ไม่เข้าไปเล่นอยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือสระน้ำนะคะ เพราะถ้าหากเด็กๆพลัดตกลงไป อาจจะจมน้ำถึงแก่ชีวิตได้เลยนะคะเด็กๆ แปด ถ้าหากเห็นคุณแม่กำลังทำกับข้าว เด็กๆไม่ไปวิ่งเล่นอยู่ใกล้ๆคุณแม่นะคะ เพราะว่าถ้าหากกับข้าวหกลงมาใส่เด็กๆ อาจจะเป็นอันตรายต่อเด็กๆได้นะคะ เก้า ไม่วิ่งเล่นอยู่ในบ้านนะคะเด็กๆ เพราะอาจจะไปชนโต๊ะ ชนตู้ หรือชนอย่างอื่น ทำให้เราได้รับบาดเจ็บได้ค่ะ สิบ ไม่ใช้เตารีดรีดผ้าเองนะคะเด็กๆ เพราะว่าอาจจะทำให้ไฟไหม้บ้านได้เลยนะคะเด็กๆ สิบเอ็ด ไม่เปิดปิดลิ้นชักเล่นนะคะเด็กๆ อาจจะทำให้หนีบมือเด็กๆได้นะคะ สิบสอง เวลาคุณแม่เปิดปิดประตู อย่าเอามือไปจับเล่นที่ประตูนะคะ เพราะอาจจะทำให้หนีบมือของเราได้ค่ะ สิบสาม ไม่นำของเล่นที่เป็นชิ้นเล็กๆมาอมนะคะเด็กๆ อาจจะทำให้ติดคอเด็กๆได้ค่ะ สิบสี่ ไม่วิ่งเล่นขึ้นลงบันไดเล่นนะคะ อาจจะทำให้เด็กๆตกบันไดแขนหักขาหัก หรือถึงขั้นหัวแตกได้เลยค่ะ เรื่องที่สอง อันตรายจากการเล่นที่โรงเรียน หนึ่ง เวลาที่เด็กๆเล่นเครื่องปีนป่ายที่โรงเรียน ไม่กระโดดหรือโหนห้อยหัวลงมานะคะ เด็กๆควรจะเล่นด้วยความระมัดระวังนะคะ เพราะอาจจะทำให้เด็กๆตกลงมาได้ค่ะ สอง การเล่นสไลเดอร์ ไม่ควรแย่งกันเล่นนะคะเด็กๆ ควรต่อแถวแบ่งกันเล่นนะคะเด็กๆ สาม การเล่นชิงช้า ไม่ปีนหรือยืนบนชิงช้านะคะเด็กๆ ควรนั่งเล่นเล่นด้วยความระมัดระวังนะคะเด็กๆ สี่ ไม่วิ่งเล่นหรือหยอกกันระหว่างเดินลงบันไดนะคะเด็กๆ ควรเดินต่อแถวและจับราวบันไดให้ดีค่ะ ถ้าหากเด็กๆหยอกกันอาจจะทำให้ลื่นหรือตกบันไดได้ค่ะ ห้า เวลาเล่นของเล่นกับเพื่อน ไม่นำของเล่นไปโยนใส่เพื่อนนะคะเด็กๆ เพราะอาจจะทำให้เพื่อนหัวโนหรือถึงขั้นหัวแตกได้ค่ะ เรื่องที่สาม ความปลอดภัยในการใช้ยา คุณครูแบ่งยาเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่ง ยาใช้ภายใน ยาใช้ภายในเป็นยาที่เราเอาไว้สำหรับทานนะคะเด็กๆ ประเภทที่สอง ยาใช้ภายนอก ยาใช้ภายนอกเป็นยาที่ใช้สำหรับรักษาด้านนอกร่างกายของเรานะคะ ไม่สามารถทานได้ค่ะเด็กๆ เด็กๆไม่ควรนำยามาใช้เองนะคะ ควรอยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เพราะว่าเด็กๆอาจจะไม่ทราบว่ายาอะไรใช้ภายในและใช้ภายนอก ถ้าหากเด็กๆเผลอทานเข้าไป อาจจะทำให้ปวดท้อง อาเจียนหรือไม่สบายได้ค่ะ ใบงานประจำหน่วย ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะ จากนั้นระบายสีภาพการเล่นเครื่องเล่นสนามให้สวยงามนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้ว ฝึกเขียนชื่อของตัวเอง และที่สำคัญอย่าลืมประเมินตนเองนะคะเด็กๆ จากนั้นถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูในไลน์นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อนแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ